ผลงานของมือนี่ สุดยอดมากมีแต่ดอกสวยๆ เห็ดไข่พี่น้องนี่เห็ดไข่ นี่เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่ นี่เห็ดกอ กอหน้าม่วง กอแดง เห็ดทาน เห็ดทานนะจ๊ะ อันนี้เห็ดเพิงนกยุงพี่น้อง เอาเบิ่งแน่ดอกอีพออีแม่พุ่นน่ะ ดอกทอหน้าคนนี่ โอ้โห ดอกเบ้อเร่อไปเด้เลย นี่เห็ดไข่จ้า อันนี้ อันนี้เห็ด เห็ดเพิงเทียน เห็ดเพิงเทียน อันนี้เห็ดเกลือ พี่น้องเห็ดเถา เห็ดทาน โอ้โห เห็ดแดง สุดยอดมากวันนี้ ไปเที่ยวดงรอบแรกนะจ๊ะ รอบสองกำลังจะไปนะจ๊ะ เห็ดออกเยอะต้องเก็บค่ะ เยอะมาก ขอบอกนะจ๊ะ ขอบอกนะจ๊ะ
ไปหน่อยให้ตก ไปเขาดูอีกก็